ผัวใหม่ของแม่ เมื่อนานมาแล้วในหมู่บ้านอันไกลโพ้นแห่งหนึ่ง ชาวบ้านที่นี่มักจะอยู่ร่วมกันอย่างเงียบสงบ เป็นหมู่บ้านที่ผู้คนต่างก็มีจิตใจดีงามเสมอมา แต่แล้ววันหนึ่งความคิดของคนในหมู่บ้านนี้ก็เริ่มเปลี่ยนไป เมื่อพวกเขาได้รู้เรื่องราวของสองผัวเมียคู่หนึ่ง ความคิดเห็นนั้นได้แตกออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งนั้นคิดว่ามิสมควร ส่วนอีกฝั่งกลับเห็นว่าเรื่องของความรักนั้นมิเข้าใครออกใคร ดังนั้นความรักจึงเป็นเรื่องของธรรมชาติสร้างสรรค์ หากไม่เจอกับตัวก็คงไม่มีใครเข้าใจ เจ้าพิงและนางดาคือจุดเริ่มต้นของเรื่องที่ผู้คนในหมู่บ้านต่างพากันถกเถียง คนในสมัยนั้นหากว่าเป็นชายที่มีอายุแล้วได้เมียเด็กก็มักจะถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาทั่วไป ใครๆเขาก็มีกัน แต่สำหรับเจ้าพิงกับนางดา เรื่องของพวกเขามันดูขัดกับความรู้สึกของคนทั่วไปโดยสิ้นเชิง เจ้าพิงนั้นอายุอานามของเขาเมื่อได้เริ่มต้นรู้จักและตกหลุมรักนางดา ในตอนนั้นก็มีอายุเพียง ยี่สิบห้า ปี ตัวเขาเป็นเด็กกำพร้าแม่มาตั้งแต่แบบเบาะ แม่ของเขาหลังจากที่ได้คลอดเจ้าพิงออกมาแล้ว ก็ได้หนีตามชายชู้ไป ทิ้งเจ้าพิงให้พ่อและย่าเลี้ยงดูกันตามมีตามเกิด ดังนั้นเจ้าพิงจึงถือว่าย่านั้นเป็นแม่ แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป เจ้าพิงมีอายุได้สิบปี ย่าของเขาก็ได้สิ้นใจตายจากไปด้วยโรคที่รักษาไม่หาย ทำให้เจ้าพิงต้องอยู่กับพ่อขี้เมามาโดยตลอด ดังนั้นอาการโหยหาความรักจากแม่จึงได้เกิดขึ้นกับเขาอีกครา ไอ้พิง นี่นะสายนะ นางจะมาเป็นแม่ใหม่ของเอง รีบยกมือไหว้เขาเสียสิ เจ้าพิงมองไปที่หญิงสาวที่พ่อบอกว่าจะมาเป็นแม่ใหม่ของเขาด้วยความดีใจ ด้วยเขานั้นอยากจะมีแม่ที่คอยให้ความรักความอบอุ่นอยู่แล้ว ไหว้จ้านะสาย เอ้ย แม่ ฉันขอเรียกนะว่าแม่นะจ๊ะ เจ้าพิงยิ้มร่าเที่ยวอวดใครต่อใคร ว่าเขานั้นมีแม่ใหม่แล้ว แต่เขาหารู้ไม่ว่าแม่ใหม่คนนี้ก็จะกลายมาเป็นนางมารร้าย คอยจ้องแต่จะขับไล่เขาออกจากเรือน ด้วยไม่ชอบขี้หน้าลูกเลี้ยงอย่างเจ้าพิง และอยากจะครอบครองพ่อของเจ้าพิงแต่เพียงผู้เดียว ไอ้พิง ข้าบอกให้เองเอาผ้าผ่อนพวกนี้ไปซัก ทำไมเองยังไม่เอาไปฮะ คิดจะลองดีกับข้าหรือ เปล่านะจ๊ะแม่สาย คือว่าวันนี้ฉันซักผ้าไม่ได้น่ะ เมื่อวานไปลงเบ็ดตกปลามา แล้วมือเป็นแผล หากโดนน้ำมันจะแสบมากเลยนะจ๊ะ ให้ฉันหยุดทำงานสักวันเถอะนะแม่ เจ้าพิงยกมือไหว้ขอร้องแม่เลี้ยงของเขา ด้วยอยากให้นางเห็นใจในความจำเป็น ที่ไม่สามารถทำงานบ้านงานเรือนตามที่นางสั่งได้เหมือนดังเคย ไม่ได้โว้ย เอ็งไม่ต้องมาทำสำออยเลยนะ ข้าถามจริงๆ เอ็งอยากจะอยู่ที่เรือนนี้อยู่หรือไม่ ถ้าไม่อยากโดนเฉดหัวออกไปจากเรือน เอ็งต้องทำงานบ้านให้ข้า ต้องเสร็จก่อนที่พ่อของเอ็งจะกลับมาด้วยนะ เจ้าพิงถูกนางสายโยนผ้าผ่อนใส่หัวใส่ตัวจนวุ่นวายจ้าละวันไปหมดทำให้เจ้าพิงนั้นเกิดความกลัวและต้องรีบทำตามคำสั่งโดยเร็วทำให้มือของเจ้าพิงนั้นติดเชื้อจากแผลที่สกปรกจนไข้ขึ้นพ่อของเขาต้องหาหมอมารักษาจนหายดี เอ็งพอจะรู้บ้างไหมว่าทำไมเจ้าพิงมันถึงแผลติดเชื้อขึ้นมาอย่างนั้น ก็ข้าเคยสั่งห้ามมันแล้วว่าอย่าให้แผลสกปรก โอ้ยฉันไม่รู้หรอกพี่เด็กก็คือเด็กคงเล่นสนไปตามประสาไม่รู้หรอกว่าสิ่งใดดีหรือไม่ดีน่ะ นางสายด้วยกลัวความผิดที่นางบังคับให้เจ้าพิงทำงานในบ้านในเรือนจนแผลต้องติดเชื้อแทบเอาชีวิตไม่รอดนางจึงได้โบยความผิดให้กับเจ้าพิงไปเสียเพื่อเอาตัวรอดแต่เด็กอย่างเจ้าพิงก็รักตัวกลัวตายเช่นกันเมื่อเขาสามารถผ่านอาการป่วยมาได้ก็นำเรื่องนี้ไปบอกกับพ่อของเขา จริงอย่างที่เอ็งว่าอย่างนั้นหรือเจ้าพิง นี่ข้าเลี้ยงดูงูพิษเอาไว้ในบ้านอย่างนั้นหรือ ข้าหวังไว้ว่าจะให้นางสายมาช่วยดูแลเรือนดูแลเอ็งแต่กลับกลายเป็นว่าข้านั้นนำนางมาเพื่อจะทำร้ายเอ็งไปเสียอย่างนั้นไม่ได้การแล้วเรื่องนี้พ่อต้องจัดการ พ่อของเจ้าพิงไม่ได้รู้เรื่องราวที่ลูกชายได้นำมาเล่าให้ฟังก็ทำให้เขานั้นรู้สึกโกรธตัวเอง ถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่ปักใจเชื่อเสียทีเดียวแต่จากการซักถามนางสายแล้วในที่สุดนางก็หลุดปากบอกออกมาว่านางนั้นรังแกเจ้าพิงจริงๆพ่อของเจ้าพิงนั้นด้วยความที่รักลูกชายเอาการอยู่เขาจึงได้ตัดสินใจเลิกร้างกับนางสายด้วยเขาคิดว่าอย่างไรเสียเจ้าพิงก็คือลูกที่เขาได้ให้กำเนิดมาเขาควรคิดถึงจิตใจของลูกมากกว่าที่เป็นวันเวลาผ่านไปเนิ่นนานจนเจ้าพิงมีอายุเข้าวัยเบญจเพสตัวเขาเองก็เป็นแค่ชายหนุ่มธรรมดาคนหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านมีเพื่อนฝูงที่พากันสูญเสียเฮฮาในบางคราพบเจอหญิงสาวสวยๆในหมู่บ้านก็ทำได้แค่มองด้วยตัวเขาคิดว่าคงไม่มีหญิงใดที่จะมาสนใจชายหนุ่มธรรมดาอย่างเขาแน่เจ้าพิงมีเพื่อนรักอยู่คนหนึ่งเขามีชื่อว่าเจ้าโป้งเจ้าโป้งนั้นมีน้องสาวชื่อว่าแสงนวลเจ้าโป้งอยากจะให้เจ้าพิงได้มาเป็นน้องเขยของเขาด้วยรู้ดีว่าเพื่อนรักคนนี้นิสัยใจคอเป็นอย่างไร จึงไม่แปลกที่เขาอยากจะให้แสงนวลได้เจ้าพิงมาเป็นคู่ครอง ข้าว่าไม่ดีมั้งให้แสงนวลน่ะได้พบเจอกับชายที่ดีกว่าข้าเถิดคนอย่างข้าไม่มีอนาคตอันใดคือน้องสาวเองมาอยู่กินกับข้ารับรองนางต้องมีมีความสุขแน่ อะไรกันวะไอ้พิงนี่ขนาดยังไม่ได้เริ่มต้นเองก็ท้อแล้วหรือ เจ้าพิงพยายามปฏิเสธเพื่อนของเขาอยู่หลายต่อหลายครั้งทางด้านแสงนวลเองนางก็มีใจให้กับเจ้าพิงอยู่เหมือนกันแต่ในเมื่อเขาไม่เล่นด้วยหญิงอย่างนางหรือจะทำอะไรได้นี่พี่โป้งอย่าไปกดดันพี่พิงเขาให้มาชอบพอกับข้านักเลยข้าคิดว่าเขาคงมีเหตุผลที่จะเลือกไม่ลงเอยกับข้า ก็พี่รู้ยังไงล่ะว่าเองมีใจให้กับไอ้พิงมันแต่ก็เอาเถิดเองยังสาวยังสวยลองมองหาชายอื่นที่ดีก็แล้วกันนะพี่เองก็จนปัญญาเต็มแก่ที่จะทำให้เจ้าพิงมันหันมาสนใจเองบ้าง เจ้าพิงนั้นหากมีเวลาได้มาเยี่ยมเยือนที่เรือนของเจ้าโป้งเขาก็มักจะไปคลุกอยู่กับแม่ของเพื่อนนั่นก็คือนางดานั่นเองนางดาอายุอานามของนางก็เกือบจะห้าสิบปีแล้วแต่ด้วยความที่เป็นคนรักสวยรักงามและพยายามรักษารูปร่างให้ดูดีอยู่เสมอจึงทำให้ดูแล้วนางก็มิได้มีอายุมากมายเท่ากับอายุจริง มาแม่เดี๋ยวให้ข้าช่วยก่อไฟนะแม่จะปิ้งปลามิใช่หรืออีกอย่างปลาดุกน่ะเดี๋ยวข้าจัดการให้เองเกรงว่ามันจะตำมือแม่เอา ขอบใจเองมากนะเจ้าพิงนี่ถ้าเจ้าโป้งขยันได้สักครึ่งของเองแม่ก็คงจะดีใจมาก นางดานั้นในทีแรกก็เอ็นดูเจ้าพิงดังลูกหลานด้วยเขาเป็นเพื่อนรักของลูกชายการจะคิดเกินเลยกับเด็กรุ่นลูกนั้นจึงไม่เคยผุดขึ้นมาในหัวของนางเลย น่าสงสารเจ้าพิงนะแม่เกิดมาแม่มันก็ทิ้งไปกับชายชู้ก็เลยโหยหาความรักมากไปสักหน่อยนี่มันคงคิดว่าแม่น่ะเป็นแม่ของมันละมั้งก็เลยมักจะมาเอาอกเอาใจทำนั่นทำนี่ให้แม่อย่าเพิ่งรำคาญเพื่อนข้าคนนี้เลยนะคิดว่าสงสารมัน โถเจ้าโป้งแม่จะรำคาญเจ้าพิงมันได้อย่างไรดูสิช่วยแม่ทำงานได้แทบทุกอย่างผิดกับเองนักที่เอาแต่เล่นสนุกไปวันๆในส่วนของเจ้าพิงจากที่เคยรู้จักกับนางดาว่าเป็นเหมือนแม่ของเขากลับรู้สึกเปลี่ยนไปเขานั้นคิดว่าเขาได้รู้สึกกับนางดาดังเช่นหนุ่มสาวทั่วไปที่รู้สึกต่อกันทำให้เขานั้นรู้สึกละอายใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นความรู้สึกพึงพอใจกับแม่ของเพื่อนที่เกิดขึ้นอย่างนี้เจ้าพิงในพักหลังจึงหายหน้าหายตาไปจากเรือนของเจ้าโป้งโดยที่ไม่มีใครทราบสาเหตุส่วนนางดาก็รู้สึกตรงกันแต่ว่านางพยายามสลัดความรู้สึกนั้นออกไปด้วยรู้ดีว่าเรื่องแบบนี้คงไม่มีใครยอมรับแล้วไหนจะลูกทั้งสองของนางที่คงยอมรับกับเรื่องนี้ไม่ได้ น่าแปลกจังเหตุใดพักนี้พี่พิงเขาถึงไม่มาที่เรือนของเราเลยนะแบบนี้ไม่ดีแน่เพราะว่าแม่ของเราก็จะไม่มีคนช่วยทำงานแสงนวลพูดจาหยอกเย้ากับเจ้าโป้งพี่ชายด้วยความที่ไม่รู้ว่าทำไมเจ้าพิงจึงหายหน้าหายตาไปเสียอย่างนั้น ก็นั่นสินะไม่ได้การแล้วแบบนี้พี่ต้องไปตามสืบเสียหน่อยหรือว่ามีใครทำสิ่งใดให้มันไม่พอใจกันนะ ไม่เอาหน่าเจ้าโป้งคนเราก็คงมีงานมีการทำอย่าไปสืบตามเซ้าซี้เขาให้ต้องรำคาญใจเลยเดี๋ยวเจ้าพิงว่างจากการงานก็คงจะมาเยี่ยมเรือนของเราเองล่ะ นางดานั้นทำเป็นพูดไม่ให้ลูกไปรบกวนเจ้าพิงแต่แท้ที่จริงใจของนางก็อยากจะให้เจ้าโป้งลูกชายได้ตามไปดูให้รู้แน่ว่าเหตุใดเจ้าพิงจึงมาที่เรือนนี้ไม่ได้ ไงเจ้าพิง พักนี้เองหายหน้าหายตาไปเลยนะ นี่แม่กับน้องของข้าก็พากันบ่นถึงเองอยู่ อย่างนั้นหรือ คือว่าช่วงนี้ข้ามีเรื่องไม่ค่อยสบายใจนักนะก็เลยไม่ค่อยได้ไปที่เรือนของเอง เจ้าโป้งสังเกตเห็นเพื่อนรักของเขา มีทีท่าที่ดูเสื่องซึม ไม่ร่าเริงเหมือนก่อน จึงเกิดความเป็นห่วง พยายามถามไถ่ถึงสาเหตุที่เป็น ทางด้านเจ้าพิงนั้น การที่เขาไม่ได้ไปพบหน้ากับนางดาเป็นเวลาหลายวัน ก็ทำให้เกิดความคิดถึง และทนไม่ได้ที่จะต้องเก็บงำความรู้สึกเอาไว้ เมื่อเจ้าโป้งได้ถามไถ่ถึงสาเหตุ เขาก็ได้สารภาพกับเพื่อนไปตามตรง ถึงแม้ว่าเพื่อนของเขาอาจจะไม่พอใจก็ตาม ถ้าหากข้าบอกเรื่องจริงกับเองไป เองจะเกลียดหรือโกรธข้า ข้าก็จะยอมละวะ เฮ้ย มันถึงขนาดนั้นเลยเหรอวะเพื่อน หรือว่าเองฮันแน่ นี่เองแอบชอบนางแสนนวลแล้วใช่ไหมล่ะ จึงได้หนีหน้าไปอย่างนี้ โถเอ้ย เรื่องแค่นี้เอง เองก็รู้นี่นะว่าข้าน่ะ สนับสนุนเองกับนางแสงนวลมันอยู่แล้ว เจ้าโป้งรู้สึกโล่งใจที่เพื่อนของเขายอมรับในตัวของแสงนวลเสียที เขาได้เข้าใจว่าเจ้าเพียงคงจะหลงรักแสงนวลเข้าให้แล้ว แต่มิกล้าบอกกับนาง เปล่านะ ข้าไม่ได้ชอบหรือรักใครในตัวของแสงนวลเสียหน่อย แต่คนที่ข้ารักก็คือ แม่ของเองนั่นละ ก็มิเห็นแปลก แม่ข้าก็เหมือนแม่เอง เองจะรักแม่ของข้าบ้าง ข้าก็ไม่หวงหรอกนะเพื่อน เจ้าเพียงรู้สึกอึดอัดใจที่ไม่ว่าจะพูดอย่างไร เจ้าโป้งก็ยังมิเข้าใจในตัวของเขา ด้วยเจ้าโป้งนั้นก็มิเคยคิดสักนิด ว่าเจ้าพิงจะคิดเกินเลยกับแม่ของเขาไปมากแล้ว เอ็งฟังข้านะเจ้าโป้ง ข้ารักแม่ของเอ็งแบบที่หนุ่มสาวเขารักกันโว้ย เออ ข้าผิดเองที่คิดเกินเลยอย่างนั้น หากว่าเอ็งจะเกลียดหรือว่าโกรธข้า ข้าก็ยอม แต่จะให้ข้าเก็บงำความรู้สึกนี้ไปจนตาย ข้าคงทำไม่ได้ เจ้าพิงได้พลั่งพลูความในใจออกมาอย่างชัดเจน ทำให้เจ้าโป้งนั้นแทบจะตั้งตัวไม่ทันกันเลยทีเดียว เจ้าพิงพล่ามจบแล้ว เจ้าโป้งก็เงียบงันไป ด้วยเขาได้ใช้ความคิดอย่างหนักถึงเรื่องที่เป็นไป ก่อนที่สุดท้ายเจ้าโป้งจะโพล่งวาจาออกมา ก็เอาสิวะ หากว่าเอ็งรักแม่ของข้าจริงๆ เอ็งน่ะมันก็คนดีคนหนึ่ง เหตุใดที่ข้าจะต้องขวางกั้นความรู้สึกของเอ็งด้วย นี่ว่าแต่แม่ของข้าก็คิดเช่นเดียวกับเอ็งงั้นหรือ ข้าไม่รู้หรอกว่านางคิดอย่างไร ข้าก็มิได้คิดด้วยซ้ำว่าหากนางรู้เรื่องนี้แล้ว นางอาจจะเกลียดข้าเลยก็ได้ เจ้าโป้งเองถึงแม้ว่าจะรู้สึกแปลกๆกับความรักนี้ของเจ้าพิงเพื่อนรักของเขา แต่ว่าเจ้าโป้งก็มิได้คิดจะกีดกันแต่อย่างใด ด้วยคนทั้งสองก็คือคนที่เขารัก หากได้เห็นคนทั้งสองมีความสุขแล้ว เหตุใดที่เขาจะไม่มีความสุขไปด้วย เจ้าโป้งได้ชักชวนเจ้าพิงมาที่เรือนของเขา เพื่อให้ได้พูดจากับนางดาเสียให้รู้เรื่อง งานนี้เจ้าโป้งเองยอมเป็นคนเชื่อมจิตเชื่อมใจให้กับคนทั้งคู่อย่างไม่ต้องมีข้อกังขา อ้าวพี่พิงมาได้แล้วหรือนี่ แหมหายหน้าหายตาไปนานเลยนะ นึกว่าลืมพวกเราไปเสียแล้ว แสงนวลนั้นเมื่อเห็นหน้าเจ้าพิงก็ดีใจ รีบกล่าวคำทักทายและเชื้อเชิญให้เขาเข้ามาที่เรือน ดังเช่นที่เคยทำมาก่อน เจ้าโป้งนั้นได้ส่งสัญญาณให้แสงนวลรีบหลบฉากออกมาเสียก่อน ด้วยอยากจะปล่อยให้เพื่อนได้อยู่กับแม่ของเขาเพียงลำพังสองคน ด้านแสงนวลนั้นถึงแม้จะมิค่อยเข้าใจในการกระทำของพี่ชายสักเท่าไหร่ แต่ว่านางก็ยอมล่าถอยออกมาเสียแต่โดยดี ไปสิ เอ็งอยากจะพูดจาอันใดกับแม่ของข้าก็รีบทำซะเลย ค่อยพูดค่อยจากัน อันความในใจของแม่ข้า ข้าก็มิอาจร่วงรู้หรอกนะ ยังไงเสีย เอ็งก็ลองหยั่งเชิงนางดูก่อนแล้วกัน เจ้าโป้งพูดเพียงเท่านี้กับเจ้าพิง ก่อนที่จะรีบดึงมือน้องสาว ให้เดินไปทางอื่นด้วยกัน ส่วนนางดานั้นเห็นลูกชายของตนกับเจ้าพิง ดูท่าทีมีพิรุธ นางจึงจ้องมองที่ใบหน้าของเจ้าพิงด้วยความอยากรู้ จนลืมไปเสียสนิทว่าเจ้าพิงนั้นคือชายที่นางแอบมีใจให้ ข้าต้องขอโทษแม่ด้วยนะจ๊ะที่หายหน้าไปเสียนาน คือที่ข้าทำเยี่ยงนี้ด้วยมีเหตุจำเป็น หากข้าบอกไปแม่จะโกรธหรือเกลียดข้าก็ยอมนะ เจ้าพิง เจ้านี่ทำท่าทีแปลกๆมีเรื่องอันใดก็รีบบอกมา แม่น่ะมิได้ใจไม้เส้นระกำกับเจ้าหรอกนะ เจ้าพิงเอ๋ย เจ้าพิงพยายามรวบรวมความกล้าทั้งหมด แล้วสูดหายใจเข้าลึกๆ ก่อนที่จะเอ่ยปากบอกกับนางดาว่า ตัวเขานั้นรักนางดาด้วยความจริงใจ รักข้าอย่างนั้นหรือ <laughs> นี่เจ้าไม่สบายหรือเปล่า เด็กหนุ่มคราวลูกเนี่ยนะ ที่จะมารักหญิงแก่แม่ม่ายอย่างข้า อายุอานามก็ห่างกันมากโข หากใครรู้เข้าแล้วก็มีหวังโดนหัวเราะตาย นางดาทำทีหันหลังให้กับเจ้าพิง โดยที่ในใจของนางนั้นมันรู้สึกยินดี ที่มีเจ้าหนุ่มน้อยหน้ามนมาหลงรักนางได้อย่างนี้ จริงๆนะ ข้ารักนางด้วยความจริงใจ หากว่าท่านเองก็มีใจให้กับข้า ได้โปรดบอกความในใจ แล้วข้าเองก็จะไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใดทั้งสิ้น นางดาหันหน้ามาสบสายตากับเจ้าพิง แม้นางเองอยากจะเอ่ยปากบอกว่ารักกับเด็กหนุ่ม รุ่นราวคราวลูกคนนี้เพียงใด แต่ว่านางกลับพูดไม่ออก ด้วยรู้สึกกระดากปาก ที่คนรุ่นแม่จะรักกับคนรุ่นลูกเช่นนี้ เอาอย่างนี้นะ หากว่านางเองก็มีใจให้กับข้า ได้โปรดพยักหน้าเป็นการตอบรับ หรือหากแม้นไม่เคยคิดเป็นอย่างอื่น ก็ช่วยส่ายหน้าก็แล้วกัน นางดาลังเลอยู่สักครู่ ก่อนที่นางนั้นจะพยักหน้าเป็นการตอบรับว่านางเองก็มีใจให้กับเจ้าพิง นั่นไงข้านึกแล้วเชียวว่าเรื่องมันต้องลงเอยอย่างนี้ แม่มิต้องเกรงสิ่งใดหรอกนะ ด้วยหากว่ามีใจรักกันก็อยู่กินกันไปเลย ไม่ต้องเกรงคำครหาจากใคร ขนาดตาเฒ่าตุ่นยังมีเมียเด็กได้ เจ้าโปงลูกชายของนางดาที่ได้แอบฟังคนทั้งคู่พูดคุยกัน ก็ได้รีบวิ่งมาเสนอหน้า เมื่อเห็นว่าคนทั้งคู่ลงเอยกันด้วยดี ในขณะที่ทุกคนต่างยินดีปรีดากับการตัดสินใจของเจ้าพิงและนางดานั้น แสงนวลที่เริ่มพอจะปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดได้ ก็ค่อยๆฝืนยิ้มออกมา แสร้งทำทีดีใจไปกับพวกเขาด้วย แสงนวลนั้นแอบมีใจให้กับเจ้าพิงอยู่ก่อนแล้ว ไม่ได้รู้ว่าเขามีใจให้กับแม่ของตน ก็เกิดความเสียใจอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้มากมายอันใด ด้วยเจ้าพิงเองก็เคยแสดงออกอย่างชัดเจนมาก่อน ว่าเขามิได้มีใจให้กับนางเลย เรื่องราวความรักของเจ้าพิงกับนางดา ต่างก็มีคนพูดถึงมากมาย แถมยังมีคนเริ่มทำตามเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ด้วยอันว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม แม้อายุอานามจะต่างกัน แต่ก็มิใช่เรื่องผิดที่มนุษย์ปุถุชนคนธรรมดา ย่อมที่จะมีใจรักกัน ผิดชอบชั่วดีอยู่ที่ตัวทำ เจ้าพิงกับนางดารักกัน แต่ก็มิเคยทำให้ใครต้องเดือดร้อน เพราะพวกเขาเลยสักครา